สวัสดีครับ สำหรับไลฟ์นี้นะครับก็จะมาเปรียบเทียบครับหลายคนบอกว่า เป้าหมายและงบประมาณในแต่ละปีเนี่ยมีอย่างไรบ้างนะครับไลฟ์นี้นะครับก็คือจะมาเปรียบเทียบให้เห็นว่า ปีสองห้า หกห้า กับหกหกเนี่ยนะครับงบประมาณมัน มากน้อยหรือแตกต่างกันอย่างไรครับ ปีงบประมาณสองห้าหกห้านะครับ เป้าหมายก็คือ สามหมื่นแปดพัน แปลงเหมือนกันในกรณีที่จังหวัดไม่ใช่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ และสี่อำเภอของสงขลาเพราะตอนนั้นเขาจะ ทำเป็นโครงการอีกหนึ่งโครงการต่างหากครับ ปีหกห้านะครับก็คือโครงการเดินสำรวจเนี่ยได้รับอนุมัติ งบประมาณนะครับที่ทำเป็นโครงการออกมาเนี่ย นะครับ ก็ไม่รวมสามจังหวัดชายแดนใต้นะครับย้ำก่อนแล้วก็สี่อำเภอของสงขลานะครับ แต่แต่จังหวัดสงขลาและนอกจากสี่อำเภอก็มาแชร์ใน ในเจ็ดสิบจังหวัดของงบหกห้าปีที่แล้วด้วยนะครับ ก็ ไปที่งบประมาณนะครับเป้าหมายเนี่ย เท่ากับปีหกหกปีหกหก เอาโครงการปกติอ่อน โครงการปกติก็คือไม่ไม่ใช่สามจังหวัดและสี่อำเภอนั่นแหละ ปีที่แล้วครับงบปีหกห้าซึ่งดำเนินการผ่านมาแล้วเนี่ย งบประมาณ ในการเดินสำรวจเนี่ยสามร้อยเจ็ดสิบสองล้านห้าแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อยนะครับบาทถ้วนนะครับ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับสามร้อยเจ็ดสิบสองล้านห้าแสนสี่หมื่นหกพันแปดร้อยบาทถ้วน นี่คืองบประมาณปีที่แล้ว สามหมื่นแปดพัน แปลงเหมือนกันเป้าหมาย ทีนี้จะให้ดูงบหกหก ปกติเหมือนกันครับ ที่ไม่ใช่สามจังหวัดเนี่ยงบประมาณเนี่ยเป้าหมายเนี่ย สามหมื่นแปดพัน แปลงเหมือนกันครับปีนี้นะครับแม้อธิบดีจะบอกก่อนหน้านี้ว่าแสนแปลง ไม่รู้ท่านได้รับข้อมูลมาอย่างไงแต่แบบตัวนี้ทางการสุดแล้วนะครับเพราะเขียนอยู่ในโครงการเดินสำรวจนะครับ งบประมาณปีหกหกเนี่ย รู้สึกว่าจะลดมาพอสมควรนะครับ หนึ่งร้อยสี่ล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อย บาทถ้วนนะครับ หนึ่งร้อยสี่ล้านสี่แสนสี่หมื่นห้าพันสองร้อย บาทถ้วน นี่คืองบประมาณหกหกนะครับซึ่งยังไม่ดำเนินการนะครับจะเริ่มดำเนินการตั้งแต่ หนึ่งตุลานะครับสองห้าหกห้าไปจนถึงสามสิบกันยาสองห้าหกหกนะครับสำหรับปีงบประมาณนี้ซึ่งปีหกห้าได้ สามร้อยเจ็ดสิบสองล้าน แต่หกหก ได้หนึ่ง ร้อย สี่ ล้านนะฮะ ทีนี้เรามาดูโครงการที่เป็นส่วนของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ปีงบหกหกครับเป้าหมาย หนึ่งหมื่นสี่พัน แปลงนะครับ คุณตีต้นตีต้นซ่านะสวัสดีครับเป้าหมาย สี่หมื่น หนึ่งหมื่นสี่พัน แปลงนะครับ ตัวนี้เป็นโครงการงบหกหกในสามจังหวัดและสี่อำเภอของสงขลานะครับสามจังหวัดชายแดนใต้ยะลาปัตตานีปัตตานีนราธิวาสแล้วก็จะนะเทพาสะบ้าย้อยนาทวีนะจำได้แล้วสี่อำเภอ ตอนนั้นขาดสะบ้าย้อยกับเทพาไปนะ งบประมาณก็คือสี่สิบเจ็ดล้านเอาตัวเลขกลมๆครับสี่สิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยบาทถ้วน ตัวเลขกลมๆก็คือสี่สิบเจ็ดล้านกับเป้าหมาย หนึ่งหมื่นสี่พัน แปลงนะครับ สำหรับสามจังหวัดนะทีนี้เรามาดูหกห้า งบประมาณปีหกห้าครับ ในสามจังหวัดเนี่ยประมาณ ห้าพัน กว่าแปลงครับปีที่แล้วเนี่ย สามจังหวัดชายแดนใต้บวกสี่อำเภอของสงขลาเนี่ย ประมาณ ห้าพัน กว่าแปลงนะครับงบประมาณที่ได้รับ ยี่สิบเอ็ดล้านสองแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนนะครับ ยี่สิบเอ็ดล้านสองแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนนี่คือมาเปรียบเทียบ งบประมาณให้เห็นกันจะๆเลยนะว่า ปีนี้ เป้าหมายจะไปในทิศทางใดเป้าหมายที่เพิ่มขึ้นเท่าที่ดูก็คือไปที่สามจังหวัดชายแดนใต้และสี่อำเภอของสงขลาเยอะขึ้นครับจาก ห้าพัน กว่าแปลงเป็น หนึ่ง หมื่นสี่พัน แปลงในส่วนของจังหวัดปกติเนี่ยนะครับปรับลดมาหนึ่งจังหวัด ปีที่แล้วปีหกห้า เจ็ดสิบปีหกห้าเอ่อหกหกเหลือหกสิบเก้านะครับ แต่เป้าหมายเท่าเดิมอ่ะโอเคก็ไปลุ้นกันครับสำหรับใครจะได้โฉนดในปีที่แล้วบ้างส่วนใครที่ได้โฉนดในปีงบหกห้าที่ผ่านมาก็ดีใจด้วยและ ช่วยกันรักษาห่วงแหนละกันนะครับ ใครได้รับปีหกห้ายังไงที่ได้เป็นโฉนดแล้วหรือรังวัดแล้วรอแค่ขั้นตอนนิดหน่อยซึ่งมันได้ชัวร์อยู่แล้วก็บอกกล่าวเล่าแจ้งกันเข้ามาได้สวัสดีครับ